สีด้านนะครับ เห็นไหมครับ มันจะต่างกันมากเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มันจะใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหม ต่างกันเลยครับ นี่ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าขับเข้าไปผ่านลงไปมันก็จะมีน้ำมีนวล พ่นให้ทั่วๆนะครับพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเหมือนเดิมผมบ่าวแหล่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับมอเตอร์ไซค์นะครับบิ๊กไบค์นะครับ นี้ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้เป็นสีด้านครับ วันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมมาดูวิธีการเคลือบสีด้านรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ที่เป็นสีด้านนะครับมันจะมีน้ำยาเคลือบสีด้านเฉพาะอยู่นะครับ จะเคลือบร่วมกันกับสีสีที่เป็นสีเงาไม่ได้ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็เพื่อจะไม่ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆจากช่องแรงบ่าวลาวครับ
น้ำยาเคลือบนะครับ ที่ด้านก็สามารถเคลือบได้นะครับ ยังไม่หมด ไม่เห็นเอาไปพากเอา ตอนนี้เราล้างรถเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้เราทำการเป่าลม ไล่น้ำนะครับเพื่อจะให้ น้ำ แห้งก่อนนะครับค่อยเคลือบสีนะครับ ก็เป่าทำไปเรื่อยๆนะครับ เป่าทุกซอกทุกมุมเลยครับที่รถที่เป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เวลานานเลยนะครับ รถเก๋ง ล้างเสร็จสามคันมอเตอร์ไซค์ยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนราคาล้างคันนี้ครับสองร้อยห้าสิบครับรวมเคลือบสีด้วยนะครับ
รถสวยมากเลยครับ ตอนนี้เป่าลมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะทำการลงแว็กนะครับ พ่นแว็กครับ เคลือบเงาครับ เคลือบเงาพลาสติกก่อน ค่อยเคลือบสีทีหลังนะครับ นี่จะเป็นแว็กซี่นะครับ เคลือบพวกพลาสติก แล้วก็พวกที่ดำๆได้นะครับ พ่นแล้วมันจะเงาครับ ให้สีมันเงาเหมือนรถใหม่นะครับ นี่เป็นแว็กซี่นะครับ พ่นได้หมดครับ พวกที่เป็นพลาสติกหรือว่า สีดำๆนะครับ พ่นให้ทั่วๆนะครับพี่น้อง เห็นไหมมันจะเงาขึ้นแล้ว พ่นแว็กมันก็ดีมีดีนะครับทำให้พลาสติก เงาใหม่ตลอดนะครับ ไม่ไม่ให้พลาสติกสีสีตายนะครับสีซีด สีพลาสติกจะใสตลอดนะครับ มีพ่นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการเคลือบสีนะครับ ช่างจ่อยเขานะครับเคลือบสี คนรูปหล่อ อุปกรณ์แล้วก็มีน้ำยาเนี่ยครับ น้ำยาที่เคลือบสีด้านมันเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่ไม่เหมือนกันกับเคลือบสี ไม่ด้านนะครับ นี่ของแท้ครับ ใส่ไปเลยครับ สีด้านนะครับ เห็นไหมครับมันจะต่างกันมากเลยครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง มันจะใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหม ต่างกันเลยครับนี่ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าขัดเข้าไปขัดลงไปมันก็จะมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยครับ ทำให้สีรถของเรา ถึงมันจะด้านแต่มันก็เงานะครับ มันเหมือนดูมีออร่าขึ้นมาครับ เดี๋ยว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 
เซรามิก
เออ
คอตติ้งแว็ก
สีด้านเนี่ยมันจะขัดไม่ได้นะครับได้แต่เคลือบอย่างเดียวนะครับ เพราะเวลาขัดแล้วมันจะมันจะไม่ได้มันจะเงากลายเป็นสีเงานะครับถ้าขัดมัน เอายกมานั่ง เปิดรอบรอบเครื่องเบาๆนะครับสำหรับขัดสีด้านเคลือบสีด้านนะครับ จะมีออร่าขึ้นมาเลยครับ สนใจล้างรถก็ติดต่อมาได้นะครับ ใต้คลิปเลยครับ ลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เฮ้ยอะ ไปแท้กระจกมันคือบ่เงา เซ็ตเนี่ย
โอ้กำได้ไหมเนี่ย
เกือบได้
มา
เจ้าเหรอ พอเคลือบเสร็จแล้วก็จะเก็บแว็กนะครับ พอมันจะทิ้งคราบไว้อยู่ครับ เห็นไหมนี่ เซ็ตออกแล้วก็จะเงาครับ ตอนนี้ก็เก็บแว็กนะครับพี่น้อง เก็บมันจะได้สี เหลื่อมขึ้นมาเลยครับมีดูมีออร่านะครับ สวยมากครับ เจ้าของเราเลยเบิ่ง <laughs> น้ำเต็มเลย <laughs> ตอนนี้ก็เก็บแว็กอยู่นะครับ อ้าวเก็บสวยๆเก็บสวยๆ เอี่ยมทุกซอกทุกมุมเลยครับ เรียบร้อยป่ะอาจารย์เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยป่ะ โอ้ เงาแวบๆเลยครับพี่น้อง นี่นี่จานจาน นี่ทางหน้านี่
ถ้าถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับ
<laughs> มันยังไม่ได้หอดที่มัน <laughs> ถ้าไอ้อาจารย์ยาง ถ้าหนายางอยู่บ่ ถ้าบ่ ถ้าบ่ ฝนตกเนาะ แต่มันลื่น โอ้ยเห็นทะเบียน ใกล้จบงานแล้วครับพี่น้อง เตรียมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าอาจารย์ ข้างหน้าข้างบน อ่านี่นี่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลายาวพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเก็บแว็กเรียบร้อยครับ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวยมากครับ